ครับ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกนะครับผมราคา65,000ครับคุณพ่อเพิ่นอยากขายเนาะครับผม65,000โตขากับตัวลูกเนี่ยบ่ครับเนี่ย65,000นะครับผมเนี่ย
แดง
ทางนะครับพี่น้องมาเบิ่งนะครับผมสิพาเบิ่งนะครับผมถ้าพี่น้องมักตึกใจ65,000เนาะครับ
ครับ
ขายเป็นครู
ต่อรองได้จักหน่อย
ต่อรองได้จักหน่อยนะครับคุณพ่อเพิ่นว่าครับผมเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งเนี่ยครับลูกมันเนี่ย นี่ ถ้าพี่น้องสนใจอยากได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะถิ่ม
ประมาณครับ4 เดือน
แม่กับมานอีก4 เดือนว่าซั่นครับเนี่ยโอ้ ซื้อไปนี่คุ้มเลยแมันบ่ครับเนี่ยเอาไปนี่คุ้มเลยแมันบ่ครับ
คุ้มเลย
ได้
แม่กับมันลูกก็ใหญ่เลย
แม่กับมานลูกก็ใหญ่ครับผมเนี่ย มานี่4 เดือนแล้วแม่นี่จักปีแล้วครับเนี่ย
แม่นี่ก็ประมาณ5 ปี
5 ปีแล้วเนาะครับผมนี่แม่5 ปีแล้วแถมท้องอีก4 เดือนนะครับผมเนี่ย ผู้ใดได้ไปก็ถือว่าคุ้มเลยล่ะครับเนี่ย นี่พาพี่น้องเบิ่งสวดเบิ่งทรงเพิ่นเนี่ย มักหรือจังใด ชอบหรือจังใดก็สิทิม ช่องทางติดต่อครับคุณพ่อไปให้ครับตอนนี้เราพาย่างเบิ่งก่อน ถ้าพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งขาเบิ่งหางเบิ่งหยัง นี่ สวดเบิ่งทรงสรีระเพิ่น นี่ครับผมสีขาวนี่ละ ย่างอ้อมทางผุนเบิ่งก่อนครับ ก็เบิ่งสวดเบิ่งทรงนะครับถ้าพี่น้องสนใจชอบหรือจังใด ผมก็ได้ถิ่มเบอร์ติดต่อมาให้นะครับผมเบิ่งขาเบิ่งเล็บครับผมเนี่ย ถ้าพี่น้องมากเด้อครับผมเนี่ย นี่ครับผมงัวงามๆครับผม ขายเป็นคู่แม่ลูก มาฮู้ว่าเดียวเพิ่นสิขายบ่จังใดกันท่านสอบกันดังลองโทรมาปรึกษาสอบถามเพิ่นเบิ่งเด้อบัดถ้าเพิ่นอยากขายเดียวหรือจังใดเนาะครับผมเนี่ย วันนี้พามาเบิ่งเนี่ย เป็นจังใดเพิ่นว่ามีท้องนำว่าซั่น4 เดือนเนี่ย สวดเบิ่งทรงเบิ่งหน้าเบิ่งตา จักบาทนะครับแม่
65 65
65ครับผม65,000นะครับผมเนี่ย65,000นะถ้าผู้ใดอยากได้งัวนะครับไปเลี้ยง ก็ชอบหรือจังใดมาก ผมก็สิ ทิมเบอร์ช่องทางติดต่อของพ่อไปให้เด้อครับเด้อเนี่ย พาเบิ่งเนี่ยอันนี้ตัวนี้นะครับผมคู่นี้นะครับเนี่ย คู่น้อยเนี่ยลูกมันเนี่ยครับ ลูกเพิ่นครับ ขายเป็นคู่นี่นะครับผมทั้งลูกทั้งแม่ เบิ่งสวดเบิ่งทรงเบิ่งแขนเบิ่งขานะครับผมเนี่ย ส่วนสูงนะครับผมตัวนี้ส่วนสูงผมสูง165นะครับผมก็สิอยู่วังระวัง ข้อผมนะครับผมนี่บ่ฮอดข้างดอกครับผมฮอดระวังข้อผมเนี่ยครับผมใต้ข้อครับผมส่วนสูงเพิ่นนะครับเนี่ย เบิ่งหน้าเบิ่งตาของที่พี่น้องมันเห็นหน้ามันอยู่ เบิ่งหน้าเพิ่นนะครับผม มักบอคือบอนะครับผมเนี่ย ตัวนี้แหละครับผมเนี่ยตัวลูกก็สิ สูงซ้ำแอวผมนี่แหละครับผมตัวลูกนี่สูงซ้ำแอวผมสูง165นะครับพี่น้องก็ลอง กาคำนวณเบิ่งได้เลยครับผมนี่เพิ่นหันมาแล้วครับเนี่ย นี่ครับผม65,000นะครับผมนี่65,000สองตัวครับผมคู่นี้แล้วก็ท้องน้ำอีกครับผม4 เดือนแล้วเพิ่นว่านี่ นี่นะครับผมนี่มันถ้าพี่น้องชอบหรืออยากได้ยังไงแล้วก็ผมสิติดเบอร์สอบถามคุณพ่อไว้นะครับผมเนี่ย ถ้ามักดอกว่าครับผมนี่ วันนี้พามาเบิ่งครับผมอยู่ตลาดยโสนะครับผมนี่พาเจาะลึกรายละเอียดเบิ่งนะครับผมเนี่ย ที่พี่น้องครับผมอยากสัมผัสอยากเห็นตัวจริงตัวเป็นๆก็ โทรสอบถามติดต่อคุณพ่อได้ครับผมว่าอยากเห็นตัวจริงอยากที่ไหนอยากสัมผัสอยากจับอยากบาย ก็จังคุยกับคุณพ่อนะครับผมเนี่ยอันนี้วันนี้ผมพามาเบิ่งซะก่อน นี่ครับผมนี่สูงก็ นี่ครับผมนี่65,000นะครับผมนี่ 15,000ครับถ้าสนใจแล้วครับผมอันแม่มีเบอร์โทรบ่ครับ
นี่
เบอร์โทรเอาแม่
091
091
675
675
4506
4506นี่นะครับเบอร์โทรติดต่อคุณแม่ครับผมเนาะโทรไปเลยเลยมันบ่ครับ
จ้า
ถ้าสนใจเรื่องไหนอยากคุยอยากต่อรองอยากเห็นอยากสัมผัสอยากจับอยากใบ ก็โทรหาเพิ่นก่อนนะครับผมมันเที่ยเพิ่นอยู่ไสนะครับผมก็สิได้นำไปหาเพิ่นนะครับผมเนี่ยสำหรับมื้อนี้พามาเบิ่งตัวนี้นะครับ65,000เนาะครับผมเนี่ย
จ้าจ้า
ครับผม65,000นะครับเนี่ยสนใจโทร ติดต่อหาคุณแม่คุณพ่อเพิ่นได้เลยนะครับผมเนี่ยคู่นี้แหละครับ
เลยอยู่กุดชุม
ดูกุจุ่มนะครับผมอันคำเตยได้ไปอยู่บ่ครับเมื่อนะ
ไป
ว่า นี่ครับ